สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกุ้งมาที่งานปักใต้ดีไซน์วีคย่านเสน่หานุสรณ์ย่านที่มีห้างลีการ์เด้นพลาซ่าซึ่งเรียกได้ว่าเคยเป็นสยามของหาดใหญ่ ปักใต้ ดีไซน์วีคปี 2568 เป็นการชุบชีวิตถนนเสน่หานุสรณ์ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ถนนเสน่หานุสรณ์ คือหนึ่งในถนนที่บันทึกประวัติศาสตร์ของหาดใหญ่ หลังสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่เข้ามาถึงจังหวัดสงขลา ถนนจึงถูกแบ่งออกเป็น4เส้น และถนนเสน่หานุสรณ์คือถนนเส้นที่ 4 อันเป็นถนนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เดินเท้าได้ มีที่พักมากมาย เหมาะกับการท่องเที่ยว แต่ ด้วยความเป็นย่านของถนนเส้นนี้อาจจะยัง ไม่ได้มีมากพอ เพราะยังขาดพื้นที่สาธารณะทำให้ผู้คนไม่ได้มีพื้นที่ที่จะมาสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ไม่มีพื้นที่สีเขียวให้พักผ่อนหย่อนใจ ไม่มีพื้นที่ให้คนต่างวัย หรือรุ่นใหม่ได้มาเจอกัน มหาเสน่ห์จึงเป็นโซนหนึ่งในงานปักใต้ดีไซน์วีคที่ใช้หาดใหญ่เป็นพื้นที่ทดลองการสร้างพื้นที่สาธารณะ และทดลองการสร้างความเป็นย่านที่ผู้คนได้ประโยชน์กันทั่วหน้า น่ารักจังเลย เราได้ผลิตภัณฑ์อยู่ในกระเป๋าเราแล้ว ที่ทำยาดม ก๋วยจั๊บลาโด
คนที่มารู้จักเขาก็เป็นผู้ชาย
อันนี้เป็น logo X Designer ซึ่งเป็นร้านนาฬิกาใจเซ็นค่ะ เป็นร้านนาฬิกาที่อยู่มา คิดว่าน่าจะ 40 ปีหรือเปล่านะ 40 ปีแล้ว
40
ซึ่งจริงๆ ตอนแรกอะค่ะ ดีไซเนอร์เองเขาก็อยากจะแบบ
อืม
decorate ร้านหรืออะไร storefront เนาะแต่ว่าพอเขามาทำงานกับตัวร้านจริงๆ เขามาสัมภาษณ์มาคุยอะกลายเป็นว่าร้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็น pain point ของเขาแล้วกันก็คือเขาขายนาฬิกาคนอื่นมาโดยตลอดเขาอยากได้เป็นของตัวเองบ้าง
อืม
ก็เลยทำเป็นนาฬิกาใจเซนขึ้นมา จะเห็นว่าเป็นตัวปั๊มเขียนว่าใจเซนอยู่เนาะซึ่ง artist ที่เขาทำตัวดินเผาก็เป็น
อืม
local artist เหมือนกัน แล้วก็ดีไซเนอร์อันนี้คือสาวซันดีไซน์
อืม อืม ลาโดโฮเทล โรงแรมลาโดนี่ก็นานแล้วใช่ไหม เหมือนเคยได้ยิน
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็สถาปัตยกรรมมันสวยด้วย
เหมือนเคยได้ยินแบบนานแล้ว
อาจจะได้ยินก๋วยเตี๋ยวลาโดหรือเปล่าคะ
นะใช่ไหม
แล้วหน้าลาโดดัง
คือพี่เคยอยู่ที่นี่ตอนป .5
ใช่ น่าจะชิน
ป .5 <laughs> คือมันก็ผ่านมากี่ปีละ40 ปีมั้ง กี่ปีแล้วน้อง ร้านนี้ประมาณ
คิดว่าน่าจะ40เหมือนกันค่ะ
40 ปีแล้ว ร้านเก่าแก่
หกสาขาแล้วค่ะ
อร่อยอร่อยมาหาดใหญ่ต้องมาชิม
ตรงที่นั่งปกติจะไม่ได้ใช้สีอันนี้คือผ้าใบที่มาจากรีสอร์ทผ้าใบ แล้วก็ตัวอันเนี้ยก็จะเป็นฝั่งเซ็นทรัลที่เขาให้ตัวไวนิลมา
อืม
ก็คือทำงานร่วมกัน
ผ้าใบ
ต้องลองนั่งค่ะ
ต้องลองนั่ง
แต่ก็ไม่ใช่โรงแรม ไม่แน่ใจ
นั่งสบาย
เป็นไงครับสบายไหมครับ
นั่งสบายสำหรับคนตัวใหญ่ๆนั่งสบายนะ นั่งสบาย ไม่อยากลุกเลยครับ
แต่ว่า อุ้ย ตายแล้วมีเหมือนเป็นคนถ่ายรูป
จริงๆเขาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้แต่
ไม่รู้เรายิ้มไปก่อน
แอคใส่กล้องไว้ก่อน
เรายิ้มไปก่อน
ไม่ไม่รู้อาจารย์ถ่ายไหมแต่ว่าชูสองนิ้วไปก่อนขอบคุณมากพี่ครับ
แต่เราน่าจะรู้
ครับ
ลองนั่งดูค่ะมัน proper พอสมควร
สบายนะมาสบาย
มันอ่านว่าอะไรนะครับ
ขนานค่ะ
ขนาน
ขนานเนาะ
ขนานคือจริงๆเจ้าของแบรนด์เขาชื่อน้องขนุนกับการ
อ๋อก็เลยมาสมัครอุ้ยขอโทษค่ะ
เออ
ก็เลยมาสมัครกันเป็นขนาน
local designer
ไม่ค่ะมาจากกรุงเทพค่ะเจ้านี้ก็คือเหมือนกับคุยกันว่าเขาบอกเขาอยากลองทำงานนอกกรุงเทพดูบ้าง
เป็นไงสบายไหมพี่
แล้วก็เขามีตัวเก้าอี้อยู่แล้วซึ่งมัน inspire มาจากความเป็นไทยอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบได้เลย
เอาไปโคลัมโบสักตัวไหม
กำลังลอกแบบ
เด้อใช่ไหม
สบายไม่ก็เอาชวนเขาไป
เออก็ชวนเขาไปชวนเขาไปวางที่โคลัมโบ
แล้วก็อันนี้ก็ได้ทางซีเมา ตัวเป็น โปรเจกต์
ศรีสวัสดิ์ผ้าใบ เริ่มต้นจากแบรนด์คลนาน
ผ้าใบจากศรีสวัสดิ์ผ้าใบค่ะ เป็นผ้าใบจากร้านใช่ แต่ว่าเอ๊ะหรือเป็นอัน reuse ผ้าใบ reuse ปะ ผ้าใบใหม่เลยใช่ปะเย็บใหม่
ฝั่งตรงข้ามคือร้านเรือนจำนมสด ย่านอะไรเขาไม่รู้เนี่ย เดินตามเขามา นี่ก็เป็นร้านข้าวต้มเก่าแก่ข้าวต้มนายาว
ร้านในตำนานเคยเห็นใช่ไหม
อันนี้เกิน 50 ปีไหม
เออ น่าจะเกินค่ะประมาณ40-50 ปี
เนาะเพราะเหมือนพี่เคยได้ยินตอนเด็กๆดังมากข้าวต้มนายาว
ร้านดังมาก จริงๆเต็มทุกวันค่ะ local มาโอเคเล่าเลยก็ได้ก็คือจริงๆตรงร้านเนี้ยค่ะ
เอ อ
น้องเฟิร์นปีวลาเนาะเขาทำดอกไม้อยู่แล้วเขาก็เลยทำคอนเทนต์เป็นดอกไม้แต่ว่าถ้าเราดูที่กลีบแต่ละดอกเนี่ยจริงๆมันจะเป็นชื่อของเมนูซึ่งเป็นเมนูตรงนั้นนะคะ6เมนูตั้งแต่ดั้งเดิมของร้านเลยแล้วก็เขาก็เอามาทำตกแต่งร้านแต่ว่าโจทย์หนึ่งที่เราพยายามจะให้ดีไซเนอร์ทำอ่ะเราพยายามบอกเขาว่าตกแต่งข้างในได้แต่ว่าขอให้เอาออกมาด้วยได้ไหมเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงข้ามไปดูกันว่า facade เป็นยังไงนะคะ
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างบนตึก แล้วมันเรียกว่าดอกอะไรอ่ะมีชื่อ มีต้นแบบในการทำไหมหรือว่า
มีชื่อค่ะแต่แจน
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่กระดังงาเนาะ
เป็นดอกจีนๆหน่อย
ดอกจีนๆโบตันเหรอไม่ใช่
เอ้ยพูดผ่าน เช็คอีกรอบ
เพราะว่าโบตันก็มีกลีบแบบนี้เหมือนกัน
ใช่คือจริงๆมันเป็นข้างในก็มีดอก
ซีเขาเล่นโซเชียลมีเดีย
ซีเหรอคะที่เป็นจงพวกที่เราบอกว่าเราทำเวิร์กช็อปที่เขาที่ถ้าเป็นตอนกลางวันไอ้ปิดไปแล้วจะเป็นเวิร์กช็อปไปทำโคมนะคะแล้วก็กลางคืนมันก็จะจุดไฟทั้งหมดเลย
ก็เป็น
ดูแลผลงาน
อ๋อ แต่บางอย่างเดียว
ใช่แล้วก็เป็นด้วยความที่หาดใหญ่เป็นเมืองมันที่เก่าเนาะมันมีสี่ห้าเหล่าคือทางข้ามมูลนิธิเขาทำที่นี่
ร่วมกัน อ๋อโคมันนี้
ใช่อันนี้ก็พี่ๆเขาจะเล่าคอนเซ็ปต์แล้วก็เล่าความทรงจำเกี่ยวกับ
ผู้ถ่ายทอดเรื่องราว ชื่อผลงานฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนี่เป็นผู้วาดลายนี้ ใน โคมไฟนะคะก็จะมีแต่ละท่าน มีชื่อของผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็มีชื่อของผลงานอันนี้ชื่อว่าโคมไฟแห่งความทรงจำก็ติดอยู่รอบ ตึกนี้เรียกว่าตึกอะไรไม่รู้ จำไม่ได้อ๋อเป็นมูลนิธิจงหัวสงเคราะห์ ก็จะมีรอบรั้วของมูลนิธิเลยค่ะ มูลนิธิจงหัวสงเคราะห์
คุณคะจบตรงนี้ค่ะ
จบตรงนี้
เดินไป ก็มีตรงนี้ projection ได้แจ้งนะเนาะ
ตอนกลางคืนค่ะ เริ่มตอน6 โมงจากบ้านเขา
ข้างในก็มีโคมไฟ
ใครมีคำถามไหมคะ เกี่ยวกับ เทศกาลมหาเสน่ห์ น่าจะเรียบร้อยยังไงขอบคุณทางทีมหาดใหญ่คอนเน็กนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของคนมีของฝากให้ด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เธอ tie-in มาก
น่ารักขอนแก่น ขอนแก่น
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวเอาทีมอุบลมาถ่ายรูปกับคอนเน็ก
อุบลน่ารักอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ฝากให้น้องด้วยหรือเปล่าคะ
หนึ่งสองสาม
ทีมอุบล มีเสื้อมาฝากน่ารักมาก
ขึ้นรถนะคะแยกตามรถของแต่ละทีมนะคะ